สุกแล้วครับพี่น้อง ปลาสุกแล้วครับผม ใช้เวลาเนี่ยโดนเติบคือกันแหละพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามากินข้าวป่าครับผม บ่ได้มาโดนแล้วครับ มื้อนี้ได้เมนูปลาช่อนย่างเกลือ นี่ครับพี่น้อง ปลาช่อน ปลาค่อใหญ่ย่างเกลือเด้อครับพี่น้อง แล้วก็สิมีแกล้มกับตำบักถั่ว รอติดตามครับพี่น้อง มากินนำกันแซ่บๆ เด้อพี่น้อง ปลาช่อนใหญ่ย่างเกลือแซ่บๆ นำกันพี่น้อง เดี๋ยวรอติดตามครับผม ให้ปลาสุกก่อน ค่อยไปตำส้มเนาะพี่น้องเนาะ กินแซ่บๆ นำกันครับผม ให้ถ่านกำลังงามเลยพี่น้อง ถ่านกำลังดี บรรยากาศรอบๆ พี่น้องเอ้ย มาผู้เดียวมื้อนี้คือเก่า โอเคครับผม รอติดตามครับผม เก็บหมากกระถินพี่น้อง ไปกินกับตำส้ม งามๆ เลย นี่พี่น้อง กระถินอ่อน แดดคักพี่น้องเอ้ย เลือกเป็นกระถินน้อยเด้อพี่น้องนี่ แดดแฮง เดี๋ยวกินบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย ไปแจ่ว แจ่วกับตำบักถั่ว แกล้มกับไอ้ย่างเผาปลาค่อใหญ่ แซ่บๆ นำกัน อู้ อยู่ปลายพุ่น พอแล้วพี่น้อง กินได้เบิดดอกซ้ำนี่ สุกแล้วครับพี่น้อง ปลาสุกแล้วครับผม ใช้เวลาเนี่ยโดนเติบคือกันแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปตำบักถั่วกันครับผม พี่น้อง ปลาเฮานี่สุกแล้ว เดี๋ยวไปตำบักถั่ว มาพี่น้อง ตำบักถั่วครับผม ปลาสุกแล้ว ตำบักถั่ว กินข้าวเฮา มื้อนี้มากินข้าวป่าพี่น้อง เอาแบบใดจัดเลย ย่างปลาค่อใหญ่ ผงนัวใส่ลงไป บ่ใส่น้ำตาลเด้อครับพี่น้อง โอ้ย บักถั่วตลาดลาว บ่ได้เอาขวดออก ใส่ลงไปโลด เผ็ดจัดจ้านแน่นอนพี่น้อง บักพริกนี่ บ่ต้องห่วงเรื่องความเผ็ด เอาดึงหูเลยล่ะ นี่พี่น้อง ของแท้ครับผม ใส่ลงไป มดแดงอะกัดเด้อพี่น้องนี่ เฮ้ย สีบักพริกนี่สุดยอด มีดเกือบเสีย โอ้ บักถั่วงามขนาดเลย กินคักๆ เบิ่งพี่น้องบัดนี้ อื้อหือ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง จวดจ้าดเลย จวดจ้าดเลยล่ะ อ่ะ ผงนัวยังหน่อย ใส่เบิดโลดพี่น้อง เอา บ่ต้องไปซีเรียสมัน เฮ็ดกินเองดอกพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนแน่มื้อนี้ มื้อแลงฝนตกแน่นอนครับผม เบิ่งทรงแล้ว เน่า บักนาวยามนี้นี่น้ำหลายเด้พี่น้อง ล้อเล่นบ่ได้เด้ บักนาวยามนี้ ไป ส่วนนี้ใส่วะ โอ้ย หอมคุ้มเลยบัดนี้ ปลา น้ำปลา ปลาแดกนัว ปลาแดกแกะกล่องเลยเด้อพี่น้องนี่ ซื้อมา ปุ่นแมงวัน ฝูงมีตำมาทาแล้ว โอ้โห จวดจ้าดเลยพี่น้อง ใส่อีกหน่อย โอ้ย นัวแน่นอนครับ กินเนี่ยบ่ต้องห่วง กินปลาร้า มาพี่น้อง มา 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 ครกนี่ครกละ 50 เขาสิขายบ่ล่ะพี่น้องนี่ แซ่บแล้ว เรียบร้อยครับผมพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อบัดนี้ พี่น้องทุกคนครับผม สวัสดีอีกรอบครับพี่น้อง มา มาครับผม แล้วแล้ว เดี๋ยวเลี้ยงเจ้าที่ก่อน ให้เจ้าที่ มาเด้อเจ้าที่เจ้าทาง กินข้าวนำกัน นี่ละ ข้างหลังนี่ละ กินนำกันนี่ละ บ่มีแนวแก้เด้อเจ้าที่ พักโดนแล้ว มาครับพี่น้อง เนื้องามแฮง ผักกระถินนี่งามแฮงพี่น้องเอ้ย หมากกระเสียก เสียกน้อย หมูแดง ยัดข่าตะไคร้พี่น้อง พู้น ข่าตะไคร้ หอมกุ้มเลย ม้างหัวก่อน โอ้ เนื้อแน่นๆ เลย แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย เหลืองดีคักเลย อันย่างนี่บ่ปานใด หม่องหัวมันน่ะ หัวอยากกินหลายๆ ต้องต้ม เพราะว่ามัน อันย่างมันแห้งพี่น้อง บ่ เออ ใส่ไง ใส่ไงครับพี่น้อง ต้องระวังเนี่ยพี่น้อง ปัญหาเบ็ดขาดมา มดแดงอะกัด โอ้ย อย่ากัดตัวจะไหน ตอนมาแดก อากาศดีครับมื้อนี้ เนื้องามแฮงว่ะ หวานนี่ครับ น้ำขึ้นเลยพี่น้องในคลอง โอ้ย แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้อง คลิปนี้ ปูอีสานคัก ลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะ มื้อนี้ก็มาตำบักถั่ว ย่างปลาค่อใหญ่ กินข้าวป่าครับผม ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในครับผม ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่เข้ามารับชมครับพี่น้อง พบกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับผม ไปแล้วครับคลิปนี้ สวัสดีครับ